สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับใหม่ศรีมณีแดงอีกแล้วเนาะจ้า ชาวนานอร์เวย์ชาแนล พี่น้องจ้า ใหม่ศรีใส่เสื้อชูชีพ ใหม่ศรีสิไปหาปลาไปขาย <laughs> วันสิได้พอขายบ่ เขาเจ้าสั่งมา 20 กิโลว่าซั่นพี่น้องจ้า เดี๋ยวใหม่ศรีสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อ เบื้องหลัง เราบ่ให้ใหม่ศรีขี่นำ <laughs> เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นบ่ให้ใหม่ศรีขี่นำพี่น้อง เพิ่นว่าอันใหม่ศรีหนักว่าซั่น มันสิจมว่าซั่น <laughs> แล้วสมัยศรีสิไปลัดเพิ่นฝั่งนั่นพี่น้องจ้า มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว ใหม่ศรีท่า รอโบกเรือ ผู้โดยสารรอโบกเรือ <laughs> โอ้ย เบิ่งบรรยากาศจ้าพี่น้องจ้า บรรยากาศ บรรยากาศ <laughs> ใหม่ศรีเป็นคนควบคุมเครื่องนะจ๊ะ บอกซ้ายบอกขวา เพราะว่าคนพายเรือบ่มีตาหลัง <laughs> แล้วสิคะเบิ่ง ใหม่ศรีก็จะอยู่ทางนี้จ้ะ เบาหวิวอยู่ทางท้าย <laughs> เนาะลุงปักเนาะ เบาหวิวเพิ่นว่า <laughs> เอาฝั่งนี้ลูกพี่ ฝั่งนี้ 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 ตอนนี้เรากำลังจะออกเรือไปหาปลาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ฝั่งนี้อีก ห่าน นี่ผู้คุมเครื่องอยู่ทางนี้แล้วจ้ะเด้อ แต่ว่าพายเรือไม่เป็น
มองไม่เห็นนะ ไม่มีตาหลัง
<laughs> ผู้คุมเครื่อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้องจ้า บรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ วิวรอบๆ บรรยากาศ โอ้ย คิดฮอดบ้านเฮาเด้ <laughs> นี่จ้า โทรศัพท์ข้อยอย่าตกเครื่อง อย่าตกอันนั้นเด้อ นี่บรรยากาศค่ะ นู่นเถียงนาน้อยเฮาเห็นวิบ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  ซูมเข้ามาใกล้ๆ อีกหน่อยนึง นี่ ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มได้มั้งเนาะ
น่าจะ
ตอนนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่มจ้าพี่น้อง
อากาศร้อนมาก
<laughs> คนพายเรือ คนพายเรือฮ้อน
มาหลายชั้นนะคะ
คนพายเรือน่ารัก น่ารักได้ มีมันมัดผมแกะพร้อมอีกต่างหากได้พี่น้อง
สาวเสียงไว้
บรรยากาศจ้าพี่น้องจ้า นี่แหละ แล้วมีคนสั่งปลา 20 กิโล ใหม่ศรีจะเอาไปให้เขาได้ไหม
ปลาไม่เข้าดงแล้ว
นี่เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้า วิวบรรยากาศสุดยอดมาก เงียบจริงๆ มีแต่อีเสียงสองสาวนี่แหละเล่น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  เสียงเจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้า มีแต่สองสาวจ้าพี่น้องจ้า เด้ โอเค เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวสิพาไปดูตอนกินข้าวใต้แสงเทียนกันนะจ๊ะเนาะ โรแมนติกขนาดพุ้นเด้ <laughs> ป้า พี่น้องจ้า ดูวิวค่ะ ดูวิว วิวหลักล้าน ตอนนี้เราอยู่กลางน้ำเนาะจ๊ะเนาะ กลางอ่างเก็บน้ำหรือว่ากลางทะเลสาบ อันลงดางเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ลงดางเสร็จแล้ว ลงตะข่ายเสร็จแล้ว เหลือไปกู้ เพิ่นสิกู้เอาว่าซั่น เพิ่นยามเก่า คนพายเรือ <laughs> เพิ่นจะเอาสัก 5 โลว่าซั่น อัน พูดไปฝั่งโน้น ลูกพี่ ลงลูกพี่ ไปฝั่งโน้น ไปฝั่งโน้น เออ ไปเริ่มจากตรงโน้นเลย
เรือลำนี้ไม่มีไฟ
<laughs> เพิ่นจะไอ้ อุ๊ย เฮาก็ลืมเอาหม้อแบตมาเนาะ โอ้ แต่ละคนขี้ลืมคัก เรือ เพิ่นจะเอาไอ้ปลาอีก 5 กิโลว่าซั่นมื้อนี้นั่น ดูวิวเนาะจ้ะเนาะ หมอกปล่อยๆ บนยอดเขาหลังฝนตก โอ้ย เสียวแต่กล้องโทรศัพท์นี่ล่ะ มันสิหล่น มันจะหล่นลงน้ำ โอเค พี่น้องจ๋า สะออนวิวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย จังซี่แหละ ใหม่ศรีน่ะบ่เข้าดอกเด้อ ในเมืองซื้อของช้อปปิ้ง แบรนด์นงแบรนด์เนม ใหม่ศรีจะมาช้อปปิ้งเอาปลาเนาะจ๊ะเนาะ เอาไปขายได้เงินพร้อม <laughs> โอเค นี่ดูแนวกิน แนวกินพี่น้อง กับข้าว กับข้าว ใช่เหรอ มีส้มผัก
เฮาบ่แบกมาด้วยบักแตงงวดนี้
มีส้มผัก มีผัก มีตำบักหุ่ง มีขั่วแมง ขั่วแมงอีหยังล่ะ ขั่วแมงดักแด้
ดักแด้ เขาบ่เอิ้นแมง เขาเอิ้นดักแด้ หมวยใกล้บ้านนี่นะ
มีแกงขี้เหล็ก มีปลา มีตำบักหุ่ง มีลวกผัก มีตำแจ่ว เว้ย กองข้าวบักใหญ่สามคน บัดทีนี้เบิ่งแนวกินสามคนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแนวกินสามคนเด้อ เอ้า หนูคือเว้าใต้ หนูคือบ่เว้าเลย โอเค มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ นอนนา นอนนา ได้ปะ
อันนี้กู้ปลาตอนเช้าจ้าพี่น้องจ้า ได้ 15 กิโลเนาะ เพิ่นสั่ง 20 โลบ่ได้ตามเพิ่น
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สภาพการกินข้าวตอนเช้าเด้อ เทิงฝนตก <laughs> ข้าวกับข้าวเย็นเด้อพี่น้อง ข้าวเย็นไม่ได้อุ่นนะคะ <laughs> นี่ กับข้าวก็กับข้าวเก่าเมื่อคืนจ้าพี่น้อง แกงขี้เหล็ก ส้มผัก ตำแจ่ว ตำบักหุ่งเก่าเมื่อคืน แกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็ก พากันยืนกินข้าวตากฝน บัดทีนี้ เว้ย ม่วนกุ๊บทีบ ข้าวเย็นกับปานนั่น เอ็นก้อนใหญ่เนาะ <laughs> กินข้าวเย็นเอ็นใหญ่ว่ะ <laughs> โอเคพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า มื้อหน้า ใหม่ศรีสิพามาหาปลาหรือพามาเฮ็ดอิหยังเกี่ยวกับธรรมชาติสวยๆ งามๆ ตามวิถีบ้านนอก สาวบ้านนอก สาวอีสานในเมืองนอกนะจ๊ะเนาะ สาวอีสานในต่างถิ่น โอเค จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจใหม่ศรีไปโดนๆ แหน่เด้อจ้าพี่น้อง กดกระดิ่งพร้อม ติ๊งติ๊งติ๊ง ไปแล้ว สวัสดีค่ะ